สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวแต่แต้งของเคมูลค่ะเคมูลตั้งใจทำเอง
สวัสดีค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าถังโจรสลัดเราเคยมีแล้วที่เสียบแล้วใครเสียบไปโดนตัวที่มันปุ่มที่เลือกไว้ เอ๊ะเขาตั้งไว้อะมันจะเด้งใช่ไหมคนนั้นก็แพ้ ทีนี้อันนี้ไม่เหมือนที่เรามี เพราะว่าเขาเป็นตัวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ
ซ้ำซ้ำ
tsumtsum จะเป็น
เคมูลบอกว่าซุมซุม
ซุมๆไหมฮะ
อ๋อ tsumtsum คุณแม่เรียกซัมซัมตลอดแต่ว่าคุณแม่เพิ่งไปดูในเว็บเขาเรียกว่า tsumtsum
ซุมซุม
tsumtsum เป็นภาษาญี่ปุ่นแบบว่าตั้งขึ้นไปอะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวของดีสนีย์ใช่ไหมมีอะไรบ้างคะลูก
ซุมซุม
มี
ซ้ำซ้ำ
มิกกี้มินนี่โดนัลอะไรเงี้ย แต่ว่าลักษณะคือจะเป็นกลมๆดึงออกมาเลย
โอ้
แต่ว่าอันนี้ของเป็นของทาคาระโทมี่นะคะ ซื้อมาราคา 550 บาท ถ้าซื้อจากญี่ปุ่นหรือฮ่องกงแล้วจะถูกกว่านี้ อันนี้ซื้อที่เมกาวังบุรพา
ทำไมแคมูลไม่ไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ
ร้าน ตอนไปญี่ปุ่นไม่เจออันเนี้ย อันนี้ซื้อจากร้าน TT Toy Trend ค่ะ อุ้ยน้องพิมเขามีสติกเกอร์ให้ด้วย
นี่
อ๋อ ตัวไม้เสียบเขาจะให้เราตกแต่งติดสติกเกอร์เอง หูถังอันเล็กแค่นี้เองลูก นึกว่าจะใหญ่
ฮะ
เล็กมาก
แคมูล
เล็กมากอะ
550นะคะ
ใช่ค่ะ มันแพงเพราะว่ามันเป็นของแท้น่ะ ทาคาระโทมิของญี่ปุ่น แล้วก็เป็น tsumtsum ด้วย มันเลยแพงค่ะ อันนี้นะคะ
อยาก
จะเป็นหัวมินนี่เมาส์มานี่น้องพิมแกะไม่ออกคุณแม่ตัดให้เลย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อแม่ทำสีเหลือง งั้นเรามาทำคนละสี สติกเกอร์ก็คือติดไปตรงวงๆนะคะ
ก็แค่บิดดีแค่นี้ สีเหลืองกับสีฟ้านะคะจะสีฟ้าหนึ่งนะคะ
นี่ไงมีสติกเกอร์มาให้
แค่มุนปิดไปค่ะเด็ก
เดี๋ยวพิมพ์เอาสติกเกอร์สีฟ้าติดที่สีฟ้า แม่เอาสติกเกอร์สีเหลืองติดที่สีเหลืองนะคะ โอเคไหม นี่ก็คือแค่เด็ดออกมาค่ะ อย่างนี้ หมุนหมุนก็หลุดออกมาละ หมุนหมุน ตึ๊ก ตึ๊ก ง่ายดายมากค่ะ เป็น tsumtsum มินนี่เมาส์น่ารักมาก คือแบบว่าคุณแม่ชอบตัวนี้อยู่แล้วไง มันน่ารักมากแล้วเนื้อดีมาก เป็นพลาสติกแบบเนื้อดีสุดๆ แล้วก็มีโบข้างหลังก็จะเป็นก้นเขา กระโปรงสีแดงและก้นกลม
เสร็จแล้วค่ะตะแตนตันตัน่
ๆ นี ติดเสร็จสวยงามแล้วนะคะต่อไปเล่นเลยค่ะ
ค่ะ
เขาต้องเอาอันนี้ค่ะ เหมือนมีดดาบใช่ไหม เขาเรียกมีดดาบแทงเข้าไปในแต่ละรู เป่ายิงชุบก่อน ใครเริ่มก่อน
มี
ยิงชุบ พิมพ์ได้เริ่มก่อน รอด แม่นะ แม่เอาอันไหนดี อันนี้ รอด ปึ้ง
ตื่นเต้น
ยัง
ปึ้ง
แม่เอาอันนี้บ้างดีกว่านะ อันนี้บ้าง
ปึ้ง
รอด ปรากฏว่าแทงกันจนหมดแล้ว ไม่มีใครโดน เสีย
ปึ้ง
รอด จริงด้วย
ตกใจค่ะ
แม่แพ้
แต่มือแต่
แม่แพ้
ต้องมันค่ะให้อย่างหมุนแก้ตัว
ได้ ยิงฉุบแพ้อีกแล้วพิมพ์ก่อน ปุ้ง รอด โอ้ยแม่นี่จะรอดไหม รอด กดที่กด รอด ต่อไปนะคะ
บึ้ม
รอดรอด โดนแน่พิมพ์คราวเนี้ย
โอ้ยโล่งใจ
<laughs> ไออันนี้คราวที่แล้วโดนนี่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหม
ไม่ อะไรนี้
ไม่เอาต้องแล้วแต่แม่เลือกสิแน่
ไม่อันนี้ แต่
อ้าว
หนูบอกแล้วแค่มูให้เอาน้ำ
อะไรยังแม่แพ้ตลอดเลยอ่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะขอไปเข้าห้องน้ำนิดนึงนะคะน้องพิมพ์นั่งเล่นคนเดียวไปก่อนนะคะ
ค่ะ
นั่งเล่นคนเดียวไปก่อนนะคะ
ทีม
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานขอเล่นด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคเลยอันนี้เล่นยังไงอะคะเนี่ย
เอาอันนี้เสียบเข้าไปในนี้ค่ะถ้าเกิดกระเด้งขึ้นมาก็แพ้ค่ะ
อันนี้ อ๋ออันไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ทำไหนก็ได้ค่ะ
โอเคใครเสียบก่อนดี
ปากยิงฉุบ
ปากยี่ฉุบนะคะ
เย้
หนึ่งสอง
ฉุบ
น้องพิมพ์ชนะเสียบก่อน
โอเค
ได้ไหมนี้ โอ้
รอ
เฮ้ย อันนี้แต่เราขอเลือก เอาด้านหลังแล้วกันนะคะยังไม่มีใครล้ม โอเค
เอาไปที่ข้างค่ะ
โอ้โห
ตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยไม่ปิดแต่ไปทีมงาน
เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน <laughs> ยังไม่เข้าลุ้นลุ้น หนึ่งสองค่ะ
เย้ ขอบคุณพี่ฝ้ายมากนะคะเอ้ยไม่ใช่ขอบคุณทีมงานมากนะคะบ๊ายบายลาไปกันนะคะท่านผู้ชมอย่า
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายบ๊ายบาย